เขารูปหัวใจที่ใครหลายคนอยากจะมาเยือน มาชมความงามของธรรมชาติที่หลากหลาย แต่ด้วยความสูง และเส้นทางที่ไม่ได้สะดวกสบายเอาซะเลย มันอาจจะเป็นความท้าทาย เพื่อให้เราได้ขึ้นชื่อว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิต ภูกระดึง ณ จุดจอดรถผู้โดยสารผานกเขาที่ร้านเจ๊กิม เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมของนักเดินทางที่เดินทางโดยขนส่งสาธารณะ เพราะที่นี่มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ของฝาก มีห้องน้ำไว้บริการ ก่อนที่จะเดินทางไปอุทยาน ข้างๆกันมีร้านขายหมวกไหมพรม ทำมือ จากชาวบ้านในชุมชนละแวกนั้น ติดกันเป็นจุดบริการรถสองแถว เพื่อนั่งต่อไปยังอุทยาน และก่อนเข้าอุทยานจะต้องลงไปซื้อตั๋วผ่านทางให้เรียบร้อย เมื่อถึงอุทยานจะต้องลงทะเบียนรายงานตัวณจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ชำระค่าประกันภัย และลงทะเบียนชำระค่าที่พักตรงจุดที่สาม หลังจากนั้นหากใครต้องการลูกหาบก็ต้องไปซื้อแท็กติดกระเป๋าและต่อคิวเพื่อชั่งน้ำหนักณจุดที่สี่ ลูกหาบหลายคนก็เตรียมการแบกหามกันอย่างขมักเขม้น ก่อนขึ้นเขาก็ไม่ลืมที่จะให้เจ้าหน้าที่ประทับตาพาสปอร์ตอุทยาน หน้าที่ สี่สิบเก้า ข้างทางขึ้นทางด้านขวา มีศาลาพระพุทธและศาลของเจ้าที่เพื่อคุ้มครองการเดินทางสำหรับคนที่นับถือ และก่อนทางเข้าเส้นทางเดินป่าจะต้องลงทะเบียนผู้เดินทางอีกครั้ง การนำไม้ค้ำยันติดตัวไปด้วยจะช่วยพยุงตัวผ่อนแรงในการปีนป่ายหรือไต่ลงได้ไม่น้อยเลย ระหว่างทางได้พบกับเด็กน้อยจากโรงเรียนบ้านห้วยหมาก โดยการนำทีมของคุณครูที่พามาก็เพราะว่าอยากให้น้องๆได้รู้และได้เห็นความงดงามของภูที่เป็นของดีประจำถิ่น
สู้ไหมสู้ไหม เฮ้หนึ่งสองสามเย่หนึ่งสองสาม เฮ้
จากจุดเริ่มเดินเท้าประมาณ แปดร้อย เมตร ก็ถึงจุดแรกคือปางกกค่า อีก สองร้อย เมตรจะถึงซำแฮก จุดพักนี้มีของที่ระลึก มีอาหาร เครื่องดื่ม และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงซำนี้ คือการได้กินแตงโมเย็นๆ ให้ชื่นใจ นั่งพักเหนื่อยสักพัก ก็ออกเดินทางต่อ เดินไปอีก เจ็ดร้อย เมตร จะถึงซำบอน อีก สี่ร้อยสี่สิบ เมตร จะถึงซำกกกอก อีก สองร้อย เมตร จะถึงซำกอซาง อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จะถึงพรานพรานแป สี่ร้อยสี่สิบ เมตร ถึงซำกกว่า สี่ร้อยหกสิบ เมตร ถึงซำกกไผ่ สามร้อย เมตร ถึงซำกกโดน ตรงจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ ก็ไปฝึกมาแล้ว เราต้องทำให้ดีที่สุด
และอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ซำสุดท้าย คือซำแคร่ หลังจากออกจากซำแคร่ ก็ได้พบกับเจ้ากลุ่มลิงที่กำลังซุกซนกันอยู่ข้างบนนั้น หลังจากนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรียกว่าโหดอีกหนึ่งจุดก่อนขึ้นหลังแป คือบันไดลิง เห็นแบบนี้คิดว่าง่าย แต่ขาที่อ่อนล้าจากการเดินขึ้นมาตั้งแต่เช้า จนมาถึงตรงนี้เรียกได้ว่าแทบยกไม่ขึ้นเลย ตรงจุดนี้ได้ยินเสียงแว่วจากข้างหน้าว่าบ้านอยู่ใต้เลยมาหาอากาศหนาวที่นี่
แล้วก็อยากเจออากาศหนาว
อ่า
นี่แหละสองอย่างที่อยากมาลอง
เพราะเป็นคนใต้
ใช่เพราะเป็นคนใต้
<laughs>
ที่บ้าน
นี่ก็เป็นเหตุผลของพี่นีและครอบครัว ที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้
เกินภูกระดึงไม่เหนื่อยเลยนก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 จังโฮ
จากซำแคร่ต้องเดินอีก หนึ่งพันสามร้อย เมตร ก็จะถึงหลังแป รวมระยะทางจากด้านล่าง ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร จากจุดนี้เราจะได้ชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุด หลังจากหลังแป ต้องเดินเท้าต่ออีก สามกิโลเมตรครึ่ง เพื่อไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง ระหว่างทางเป็นลานกว้างและป่าสน พื้นดินทราย เดินไปหน่อยก็จะเจอต้นไม้นักเลง เป็นต้นสนที่ยืนต้นตระหง่านอยู่กลางทางเดิน ก่อนที่จะถึงปลายทาง น่าได้พบกับไก่แจ้และฝนที่เดินไล่กันมาเป็นช่วงๆ และได้คำตอบว่าที่มาเพราะไม่เคยมา และอยากจะมาลองสักครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยครับพี่เหนื่อย แต่ว่าก็สู้ เพราะว่าไม่เคยมา
เออ
มาแล้วก็ต้องเดินให้ให้ถึง
เออ
ครับ
แล้วเราอะ <laughs> พูดไม่ออก ครั้งแรกแล้วอาจจะเป็นครั้งที่ครั้งสุดท้าย
มาอีกครับพี่มาอีก
<laughs> มาอีกเดี๋ยวรอเขาเรียกว่าอะไรนะ รอกระเช้า
ใช่ รอกระเช้าก็ได้
รอกระเช้า
แต่น่าจะอยากมาให้ได้ทุกปี
อ่าอ่าโอ้ยจริงเหรอ
ครับ ใช่
เฮ้ย
จริงพี่อยากมาให้ได้ทุกปี
นี่ขนาดปีแรกยัง แตนแตนแตน ถึงแล้ว ถึงแล้ว ข้างหลัง
และแล้วก็ถึงศูนย์บริการ ถ้าใครไม่ได้เตรียมเครื่องนอนมา ก็มาจุดนี้ได้เลย และเราก็ไปหาเต็นท์เพื่อเก็บของ ป่ะ ไปดูตะวันตกดินที่ผาหมากดูกกัน
ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามสี่สิบห้า เรากำลังจะ เดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูกนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ อาบน้ำเลยล้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่ารอลูกหาบขึ้นมาน่าจะเย็นๆ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆ สบายๆ นี่ดูทางข้างหน้า ถึงแล้ว
ผาหมากดูกเป็นผาที่มีลานหินกว้าง เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดิน อยู่ห่างจากที่พักประมาณ สองกิโลเมตรครึ่ง ป่ะ ไปดื่มด่ำแสงสุดท้ายของวันให้หายเหนื่อยกัน ยาแก้ปวดจากเมื่อคืนก็ยังไม่ออกฤทธิ์เพื่อบรรเทาอาการปวดระบมของช่วงล่าง จึงทำให้ไม่ได้ออกไปดูตะวันขึ้นของเช้าวันนี้ เช้านี้เลยลากตัวเองออกมาเติมกำลังเพื่อเตรียมการเดินทางต่อไป ไก่แจ้ ฝน และนัดได้นัดกันเพื่อออกเดินทาง เพื่อไปดูเมเปิลและแสงเย็นที่ผาหล่มสัก เส้นทางที่ไม่ถือว่าลำบากนัก และป้ายบอกทางที่มีเป็นระยะทำให้นักเดินป่าหน้าใหม่อย่างเราเข้าไปพบกับโลกอีกหนึ่งใบที่ไม่เคยเจอ นอกจากภาพสบายตาที่ได้เห็น เธอลองหลับตาฟังเสียงนี้ดู และในที่สุดเราก็ได้มาถึงเมเปิลต้นแรกที่น้ำตกเพ็ญภพใหม่ เมเปิลจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใส ในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ แต่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในปีนั้นด้วย และในปีนี้แค่วันที่เก้าธันวาก็โรยเกือบหมดซะแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเราได้ ต้นเมเปิลพบตามป่าดิบเขาหรือตามริมลำธารบนภูเขาหินทราย ระดับความสูง หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล พบในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น เช่นดอยภูคา ถ้ำสะเกิน ภูหินร่องกล้า ภูหลวง ภูกระดึง และแลนด์มาร์คที่คนส่วนใหญ่นิยมไปถ่ายรูปจะอยู่ที่น้ำตกเพ็ญภพใหม่ และน้ำตกถ้ำใหญ่ ระยะทางรวมแล้วประมาณ สี่จุดแปด กิโลเมตร เสบียงที่เตรียมไว้สำหรับมื้อกลางวันก็ได้ถูกนำออกมาเพื่อเป็นกำลังของเราทั้งสามคนที่ริมธารใกล้กับน้ำตกถ้ำใหญ่ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปผาหล่มสักอีกประมาณ เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ผ่านทุ่งหญ้าผืนกว้าง ผ่านป่าสนทิวสูง ก่อนที่จะถึงสระอโนดาต เป็นสระน้ำตามธรรมชาติขนาดใหญ่ มีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปี ผ่านน้ำตกสอเหนือ สายธารที่แวดล้อมไปด้วยความชุ่มชื่น นี่ก็คงเป็นร่องรอยสนุกสนุกของผู้ที่นั่งพักระหว่างทาง ตรงจุดนี้ได้พบกับพี่มิ้งกุ๊กไก่
แต่พอตอนกลับ ไม่
และน้องฝน ผู้ร่วมทางที่ได้พูดคุยกันเล็กน้อย
นี่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
แต่ก็ทำให้ได้ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าได้ชั่วขณะเลย
ลงวันไหนคะ
ลงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
ที่มาจากไหนอะฮะ
กรุงเทพค่ะ
โซน
เอ่ออยู่พระนครราชดำเนิน
อ๋อเด็กพระนคร
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บางซื่ออะฮะ
อ๋อบ้านเดียวกันเปล่า
อ้าวตรงไหนฮะ สบายดีไหม
ทางดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่น โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่าไปเชื่อโกหก ทุกคนตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปที่ผาหล่มสักไปดูพระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ก็
ภูกระดึงเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวเลย แปลว่าระฆังใหญ่ ชื่อนี้มาจากเรื่องเล่าที่ว่าในวันพระชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงกระดิ่งหรือเสียงระฆังจากภูเขาลูกนี้เสมอ
เอาภาพ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินวันนี้ไปให้ดูนะฮะ ที่ผาหล่มสัก
ภูกระดึงมีรูปทรงคล้ายหัวใจ จึงได้รับการตั้งชื่อว่าภูกระดึงขุนเขารูปหัวใจ ถึงแล้วผาหล่มสัก บรรยากาศณจุดชมวิวนี้มีกลุ่มคนที่กำลังรอถ่ายภาพใต้ต้นสนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ หลายคนก็จับจองพื้นที่เพื่อรอเวลา เชื่อแล้วว่า แสง เงา บรรยากาศ และองค์ประกอบทุกสิ่งที่เห็นนั้น มันงดงามกว่าการมองจากภาพ หรือคำบอกเล่าใดๆ เมื่อได้มาพบด้วยตัวเอง เช้าวันขากลับ หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย เราทั้งสามคนและความเจ็บปวดที่มีมาตั้งแต่วันแรกก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไต่ระดับลงไปยังจุดเริ่มต้น
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะฮะ หลังจากนี้จะไม่ขอถ่ายทอดอะไรแล้ว เพราะว่าจะตั้งใจลงเป็นอย่างดี ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม โอเค
ตั้งใจเดิน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างอีกทีหนึ่งไปละ บ๊ายบาย ทุกคนเจอนี่ฮะ เพื่อนเอเบล
นักเดินทางอิสระ
นักอ่า
เย้
เรารู้จักกันตอนที่ไปอะไรนะ โรงเรียน
ค่ายสระแก้ว
บ้านเขาข่า
ใช่
อ่า
ไปทำศาลาเนอะตอนนั้น
นี่นัดกำลังเดินลงแต่
อันนี้กำลังเดินขึ้น <laughs> ส่วนกัน
กำลังเดินขึ้น แล้วดูนี่
สภาพ
โอ้ยน่าสงสาร ที่เดินที่เจอเพราะว่าเรามองมองพื้นนะแล้วมองไปเจอ
สบาย เพราะว่า
มองไปเจอนิ้วนาง
ก้มหน้าก้มตาเดินไม่ได้มองใครแล้วก็ โอ้ยดีใจได้เจอกันใช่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 ครั้งที่สอง
ไปเจอเนี่ยมามาครั้งที่สองแล้วใช่ไหม ก็ ขอให้ เห็นสภาพแล้วเหรอวะ
<laughs> เฮ้ย สบาย สบายมาก นี่ แบกมาแบบ
อ๋อกิโล
สิบห้าโล
สิบห้าโลจ้ะ
ชิวชิว
โอเคไงให้กำลังใจ
ขอบคุณ
การเดินสวนกันระหว่างขาลงของนัทและขาขึ้นของเอเบลทำให้เราได้พบกันระหว่างทาง
ถึงแล้ว หันมาหน่อย ถึงแล้ว อ๋อ อยากจะบอกอะไรหน่อยไหม แป๊บนึง
มาสิ สนุกมากเลย
อ่ะ ไหนฝนว่าไงบ้างทริปนี้อ๋อ
สนุกมากเลยครับ
สนุก
อยากให้ทุก
หรอ
มากเลยสวยมาก
คนมาเที่ยวที่นี่
เอาอย่าเพิ่งแข่งกันพูด <laughs> ใจเย็นๆเอามา เป็นไงบ้างฮะ
อืม สนุกคุ้ม
ต้องมา ใครไม่ได้มาต้องมาให้ได้
ต้องมาให้ได้นะครับ
แล้วเจอกัน
พิชิตแล้วภูกระดึงเฮ้
ขึ้นชื่อว่าขยะแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยมันก็ทำลายธรรมชาติได้เหมือนกัน ภาพนี้ก็คือหนึ่งในคำตอบสำคัญของสิ่งที่กล่าวมา หากใครได้เก็บขยะระหว่างทางก็สามารถนำลงมาเพื่อส่งคืนให้เจ้าหน้าที่และตรงจุดนี้เราก็จะได้รับใบประกาศเพื่อเป็นสิ่งแทนคำขอบคุณจากอุทยานด้วยนะ ทุกคนล้วนมีเหตุผลที่จะออกเดินทางแต่มันก็ไม่สำคัญเท่าในระหว่างทางนั้นเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆสิ่งที่งดงามไว้หรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ได้พบได้ส่งรอยยิ้มได้ให้กำลังใจได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวและอีกหลายๆสิ่งมันเป็นภูกระดึงที่ทั้งตึงเปรี้ยและ ..ตรึงใจ ของนัทอีกหนึ่งตอน